นี่คือไข่เสียทั้งหมดนะครับ เราดูจากภายนอกเราจะไม่มีทางรู้เลยนะครับ ว่าอันเนี้ยมันดีหรือมันเสีย เดี๋ยวจะเอาไข่มาส่องให้ดูนะครับผม ไข่ชุดนี้นะครับ ไข่ชุดนี้เดี๋ยวจะมาส่องให้กับเพื่อนๆดูนะครับ จะได้เห็นประสิทธิภาพของ ไฟไฟฉายตัวนี้นะครับ ไฟฉายตัวนี้ ว่ากำลังมันขนาดไหนนะครับ เราจะได้ดูกันนะครับ เวลาที่เรา เอ่อ เวลาที่เราใช้ตู้ฟักไข่จริงจังนะครับ เรา เราควรจะมีไฟฉายนะครับ มืดเลย มืดเลย ดูนะครับ กำลังของมันนะครับ กำลังฉายของเขานะครับ เรามาดูกันนะครับว่าการส่องเชื้อเป็นยังไง นี่ครับ อันนี้ไหมครับ เนี่ย มันจะชัดมาก เราจะเห็น เห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับ ว่าเชื้อมันเดินดีหรือไม่ดีนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวคัดก่อน คัดก่อน พวกที่ยังไม่ส่อง เอามามุมนี้นะครับผม อืม อุ้ย ใบนี้ส่องไปแล้วนะครับ อ่า ใบที่สองนะครับ มาดูนะครับ เนี่ย ก็เริ่มเห็นเข้าโครงแล้วไหมครับ เนี่ย เห็นเส้นเลือดนะครับ เห็นเส้นเลือด เนี่ยครับ ดูนะครับ ดูกำลังของไฟฉายนะครับ เวลาที่เราจะเป็นคนที่ใช้ตู้จริงจัง เราก็ควรที่จะมีไฟฉายนะครับ อันนี้ก็ใกล้ละ อันนี้ใกล้ใกล้ที่จะฟักแล้วนะครับ ดูเส้นเลือดนะครับ สังเกตการขยับนะครับของเชื้อไข่ข้างใน เส้นเลือดดี การเจริญเติบโตดี เดี๋ยวสักไม่กี่วันก็จะฟักแล้วนะครับ ตัวนี้อะไรไต่ขา มาดูฟองนี้ เจอละ นั่นน่ะเห็นไหมครับ เชื้อมันวิ่ง เนี่ย ถ้าเกิดว่าพวกไฟฉายเกี่ยวกับเรื่องของไฟของโทรศัพท์เนี่ย มันจะไม่ชัดนะครับ เราจะไม่ชัวร์ จะไม่ขมุกขมัวนะครับ มันจะเหมือนกับพวกไฟฉายพวกนี้นะครับ อันนี้คือเราจะดูจะได้รู้แล้วว่าเชื้อไข่เราแข็งแรงไม่แข็งแรงนะครับ มีความจำเป็นนะครับ ดู โอ้โห เส้นเลือด ชัดมากนะครับ นี่ครับ อันนี้จะกิ้งมานะครับก้อนเนี่ยก้อนเห็นไหมเอานั่นนั่นเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นตะข่ายเป็นใยเส้นเลือดออกมานี่เชื้อกำลังเดินดี นี่ครับ เนี่ยอันนี้คือขนาดว่าถ้าเกิดว่าไฟฉายไม่แรงจริงมุมลึกขนาดนี้หมายถึงว่ามันอยู่ด้านในนะครับเราจะมองไม่ออกนะครับอย่างเส้นเลือดตรงนี้จุดนี้บริเวณนี้เราก็จะไม่รู้นะครับบางทีอ่ะไข่ที่มันมีเชื้อเราเข้าใจว่ามันไม่มีเชื้อแล้วเราก็ ก็ทิ้งไปอย่างเงี้ยก็น่าเสียดายนะครับแต่ถ้าเกิดมีพวกนี้อุปกรณ์ตัวนี้ไฟฉายตัวนี้เนี่ย มันก็ช่วยให้เราชัดเจน กับเรื่องของ การตรวจเชื้อนะครับ การตรวจเชื้อเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะเดิน เดี๋ยวจะให้ดูมันก็มีกลุ่มหนึ่งนะครับอ่ากลุ่มที่เชื้อมันตายนะครับกลุ่มเชื้อมันตายก็มีนะครับผมเดี๋ยวเอาให้ดูครับผม อันนี้คือชุดที่โอเคนะครับการตรวจสอบเชื้อนะครับเดี๋ยวให้ดูลักษณะไข่ที่เชื้อตายเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ อืมใบไหนน่าจะได้เจอ อ๋อ ใบนี้นะครับ อันนี้ตายครับ อย่างนี้ตายนะครับ เสียแล้วนะครับแบบนี้ มันจะเป็นดำดำจะมีขอบเหลืองนะครับขอบเหลืองแล้วก็เส้นเลือดจะไม่เป็นเส้นละ นะครับเส้นเลือดจะมันจะไม่ไม่ไม่เป็นเส้นมันจะเป็นดำๆปื้นๆนะครับ เราจะสังเกตดูนะครับว่ามันขยับไหมหรือวันว่ามันไม่ขยับนะครับ อันนี้ไม่ขยับแล้วนะครับ นะครับดูอาจจะอย่างนี้ก็คือเรากล้าได้นะครับ จุดนี้จุดที่สังเกตได้เลยว่าอันนี้เสียแน่นอนนะครับ ถ่ายรูปเอาไว้ แยกไว้เอาไว้ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะครับมาดูใบนี้ ใบนี้ตายนะครับขอบเห็นขอบไหมครับเนี่ยแดงแดงนิดๆนะครับแดงแดงเป็นวงในลักษณะนี้อันนี้เรียกว่าตายนะครับเนี่ย เป็นขอบรอบเลยวงกลม วงกลมตรงนี้นะครับสังเกตนะครับเป็นเส้นแดงๆเล็กๆนะครับ อันนี้ตาย นะครับอันนี้เชื้อไม่แข็งแรง อันนี้ก็ตายอันนี้ลักษณะอย่างนี้อันนี้คือติดโรคนะครับติดเชื้อ อันนี้ไข่ติดเชื้อนะครับ คือมันเดินมาสักพักหนึ่งแล้วมันก็ติดเชื้อตายนะครับอย่างเงี้ย ใบสุดท้าย อ๋อ อุ้ยยุง อันนี้ก็ขอบแดงเหมือนกัน ขอบแดงอย่างนี้ก็คือตายนะครับเนี่ยถ้าเกิดเลือดเลือดเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเสียแล้วนี่นะครับ นี่คือประโยชน์นะครับหรือว่าข้อดีการที่เรามีไฟฉายกำลังสูงเวลาเราส่องดูเราจะได้รู้นะครับเราจะได้รู้ ว่าไข่ใบไหนดีไม่ดี เพราะว่าเรามองมองด้วยตาเปล่าเนี่ย มองตาเปล่ามันก็เห็นว่ามันไข่ปกติดีๆอยู่นะครับ แต่ในความเป็นจริงคือมันเสียหมดแล้ว นะครับ ถ้าเกิดก็อยากให้มีมีเก็บเอาไว้มีเอาไว้ดู นะไว้ส่องเชื้อส่องไข่หรือไว้ใช้งานกันนะครับ ไฟฉายนะครับ ไฟฉายในการส่องเชื้อไข่ไก่นะครับ อยากจะแนะนำเป็นรุ่นพวกนี้นะครับ เป็น เป็นรุ่นกำลังสูงนะครับ พวกนี้มันถึงจะสามารถส่องได้แบบทะลุทะลวงนะครับ รุ่นนี้นะครับมันก็จะมีทั้งแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จ แล้วก็ในนี้ก็จะมี ถ่านชาร์จนะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ว่าเรา ใส่ถ่านก้อนเล็กได้นะครับ สามก้อนใส่เข้าไป มันสามารถเลือกได้หลายแบบนะครับ เราเป็นซื้อถ่านมาใส่ก้อนเล็กสามก้อนก็ได้ หรือว่าเราจะใส่แบบถ่านชาร์จนะครับ ถ่านชาร์จก็ได้นะครับ ถ่านชาร์จได้ไหน นะครับ ถ่านชาร์จนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับกำลังไฟนี่ถือว่าสูงมากนะครับกำลังไฟสองเนี่ยก็คือชัดเจน เดี๋ยวมารีวิวกันเลยนะครับ เดี๋ยว ทำให้ดู นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากำลังมันโอเคขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ